ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะรายการเราพยายามนำเสนอเรื่องดีๆนะคะเรื่องที่เป็นประเด็นในสังคมหรือเรื่องที่จะเป็น hot issue ที่คนสนใจแต่ยังไงก็ตามค่ะคนที่มาพูดก็ต้องเป็นคนที่มากด้วยประสบการณ์คนที่มาพูดก็ต้องเป็นคนที่เป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วก็ทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะคะวันนี้แขกรับเชิญของรายการนะคะก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในด้านของความยั่งยืนค่ะขอต้อนรับคุณสุกิจ อุทินทุนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืนแล้วก็เป็น คอลัมนิสต์นะคะของ SustainDaily ของ Daily News สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะต้องเรียนถามนะคะว่าไอ้ความยั่งยืนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อมันมีความล้มเหลว
ครับ
มันมีความแปรปรวน
ครับ
แล้วก็มันมีความ ไม่ซื่อตรงเพราะฉะนั้นทั้ง3มูลเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความแปรปรวนความไม่ซื่อตรง
ครับผม
แล้วก็ความล้มเหลวในหลายๆเรื่องความยั่งยืนไม่น่าจะเกิดได้ค่ะ
โอ้มันยากอยู่ครับ
ค่ะ
คือจริงๆเราทราบมา ก่อนปี 2000 แล้ว
ค่ะ
ว่าหลังปี 2000 เนี่ยโลกจะยุ่งแบบนี้ครับอย่าง
ค่ะ
ที่ท่านว่ามีทั้งความยั่งยืนจากความไม่ซื่อตรง
ค่ะ
ซึ่งเราก็พยายามแก้ด้วยเรื่อง governance ต่างๆเรื่องธรรมาภิบาล
ค่ะ ค่ะ
ไม่ง่ายเลย
ค่ะ
นะครับความไม่ยั่งยืนทางด้านการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ของโลกเนี่ยภาวะภูมิอากาศที่เราเจอทุกวันหนักขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับความเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ก่อนปี 2000 เนี่ย
ค่ะ
ทาง UN เนี่ยก็มีการประชุมที่ Rio de Janeiro ปี 92 นะครับ
ค่ะ
1992 เนี่ยให้นักธุรกิจเนี่ย ตอนแรกเขาบอกว่านักธุรกิจเป็นคนทำให้โลกไม่ยั่งยืนนะ
อ๋อเหรอคะ
กลุ่มนักธุรกิจอย่างพวกผมเนี่ยก็ไปร่วมประชุม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาปรับตัว
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเราทำ CSR ก่อน
ค่ะ
Corporate Social Responsibility
ซึ่งในช่วงปี 1992 เนี่ยคนยังไม่สนใจไม่รู้จักคำว่า
ไม่สนใจ
CSR ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้อะไรก็
น้อยมากครับ
CSR
ใช่ครับ
สรุป CSR ใช่ทางออกแน่เหรอคะ
มันเป็นทางหนึ่งครับคือ CSR เนี่ยเราพยายามทำให้เศรษฐกิจและสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
มันมีความสมดุล
ค่ะ
แต่ยากมากเพราะนักธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องปั้นนะครับความเติบโต
ค่ะ
ในระหว่างที่เราขยายความเติบโตเนี่ยเราก็ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่มีน้อย
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้คน
ค่ะ
นะครับเยอะแยะไปหมดเลยดึงคนจากชนบทมาอยู่ในโรงงานมาอยู่ในสถานประกอบการโลกมันก็เปลี่ยนแปลงวุ่นวายเพราะฉะนั้นนักธุรกิจเนี่ยต้องมีกฎระเบียบและมีมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่า CSR แต่ว่าคนชอบคิดว่า
ค่ะ
CSR เนี่ย
คือการทำบุญ
คือไปบริจาคคือเขาเห็นส่วนเดียวของ CSR ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นัก CSR เรียกว่า after process
ค่ะ
นะครับบริจาคเอาอะไรนะคืนกำไร
จริงๆแล้วอ่ะ CSR มันคือต้องปลุกจิตสำนึกก่อนไม่ใช่เหรอคะเพราะว่าการบริจาคคือปลายทางแล้ว
ให้กับสังคม ถูกครับ ปลายทางมากครับ
แล้วก็การบริจาคบางทีมันเป็นตัวหลอกด้วยซ้ำ
ใช่บางทีก็คือ บางคนทำกำไรสูงสุดไม่สนใจว่าถูกหรือผิด
ใช่ ใช่
แล้วก็เอาส่วนกำไรนิดหน่อยไปคืน
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็สร้างภาพโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่ว่า
ใช่ ใช่
นัก CSR เราเนี่ยเราวางยุทธศาสตร์องค์กร
ค่ะ
นะครับองค์กรต้องเติบโตอย่างยั่งยืน
ค่ะ
หนึ่งเลยเนี่ย ต้องฝัง DNA เรื่องธรรมาภิบาล
ค่ะ
นะครับธรรมาภิบาลสำคัญมากสังเกตว่าหลายองค์กรเนี่ย พอมีเรื่องเนี่ยเรื่องจะแตกออกมาแล้วเราก็ไปจะเจอโอ้โหกฎระเบียบนะครับ Code of Conduct แทบไม่มีเลยนะครับการบริหารจัดการความยั่งยืนก็จะดูว่าเราจะทำยังไงให้ใช้ resource เท่าที่จำเป็น
ค่ะ
ไม่มากเกินไปนะครับใช้ประโยชน์ใช้ เขาเรียกอะไรเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อให้ทำร้ายตัวทรัพยากรน้อยที่สุด
ค่ะ
เราจะทำไงให้คนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็เห็นแก่มนุษยชนเวลาทำงาน
แต่นั่นคือทฤษฎีนะคะเพราะว่าคนบอกว่า
ไม่ครับ
good governance มันเป็นคำโกโก้ส่วนใหญ่จริงๆแล้วมัน profit governance มากกว่าหรือเปล่า
ส่วนใหญ่แต่ว่าจะมีนักธุรกิจถ้าเราเข้าไปดูตอนที่ผมทำบริษัทที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทุกคนพยายามทำ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่เรื่องราวเหล่านี้ไม่ค่อยออกในสื่อ
ค่ะเรื่องดีไม่ได้ประกาศ
นะครับ ไม่ได้ออกนะครับเราทุ่มเทกันเราทำ
ค่ะ
Code of Conduct ทำอะไรต่างๆแต่เรื่องเหล่านี้เล่ายาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในที่สุดเนี่ย จะต้องมีกฎระเบียบขึ้นมานะครับมีรายงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้พอหลังจาก ยุค CSR ตอนนี้นักลงทุนมาจี้แล้วนี่คุณทำจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรบ้างมันก็จะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ESG
ค่ะ
คล้ายกันมาก
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนดูแล้วก็ดูผ่าน report
ทีนี้ไอ้การที่ทำ CSR ก็ดี Good Governance ก็ดีเนี่ย
ครับ
แล้วใครจะเป็นตำรวจใครจะเป็นกฎใช่ไหม
ครับ
มันเหมือนการทำโดย willing
ครับ
มันเป็นทำโดย by heart หรือว่าเป็นเหมือนงานจิตอาสาเลยถ้าพูดแบบภาษา น้องๆรุ่นใหม่ก็บอกว่า
ครับ
การทำ good governance
อืม
หรือการสร้าง อะไรที่ดี CSR ทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนจิตอาสาเพราะมันไม่มีกฎตัวไหนที่จะไปจับว่า ถ้าคุณไม่ทำ
ครับ
คุณต้องได้รับโทษอะไร
เดิมเป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะ
บริษัทที่มีความตั้งใจจะทำเนี่ยก็ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำไมบริษัทถึงทำจริงๆแล้วมันเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของบริษัท
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเวลาเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ใดๆทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนก็จะดูเขาจะลงทุนในบริษัทที่มีธรรมาภิบาล
ค่ะ
มีเรื่อง ESG มากกว่าเขาดูจากรายงาน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นักลงทุนดูนะครับเพราะว่า ในเวลาที่ถ้าหุ้นขึ้นบริษัทเหล่านี้ไปเร็วกว่า
อ๋อค่ะ
ช่วงที่หุ้นตกเนื่องจากความเชื่อใจเนี่ย เทรนด์มันก็ลงไม่มากเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าเรามี
อ๋อค่ะ
ES ตอนนี้มีแล้ว
ค่ะ
ESG
ค่ะ
100 บริษัทที่ 800-900 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะแข่งขันกัน
ค่ะ
ทำ performance เรื่องนี้แล้วก็ถ้าใครทำได้ดีก็จะอยู่ใน
ค่ะ
ESG
ค่ะ
100 นักลงทุนก็ยินดีลงทุน
ค่ะ
มากกว่า ซึ่งในโลกก็จะมีตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ที่มีเรื่องความยั่งยืน ตลาดความยั่งยืนเนี่ยโตเร็วมาก
ค่ะ
นะครับ อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นกฎกติกาใหม่ในการทำธุรกิจ
ค่ะคุณสุกิจอยู่กับไอ้โปรเจกต์ของความยั่งยืนมากี่ปีแล้วคะ
ในโลก โอ้ยน่าจะ 30-40 ปีแล้วครับ
30-40 ปีถึงวันนี้เนี่ยมัน success สักกี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> แต่ ครับ ยังถือว่าน้อยมาก
ใช่
เพราะว่าคนเข้าใจ
เนี่ย ใช่เพราะว่าพอเรามาพูดถึงประเด็นว่าเอ้ยเราจะทำเพื่อพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเนี่ย
เรื่องนี้น้อยมาก
มันเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จมันน้อยมากอย่างที่พูด
น้อยมากแต่ถ้าเราไม่ทำนะ 30 โอ้โหยิ่งหนักกว่านี้ใหญ่ตอนนั้นเราพยายามทุ่มเทเรื่องพวกนี้กันมาก
ก็ยิ่งไม่มีเลย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆ ถ้าเข้าไปดูจริงๆ มีบริษัทที่ดีๆ เยอะ
ค่ะ
มีผู้ประกอบการ รุ่นเก่าๆ
ค่ะ
ที่มีความตั้งใจดีเยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกสังคมมันการแข่งขัน
ค่ะ
มันมีมิติอีกหลายมิติที่
ตอนที่พูดตอนแรกเลยบอกว่าเราพยายามให้นักธุรกิจใช่ไหมคะ
ครับ
มีการทำ CSR มีหัวใจของการทำเพื่อความยั่งยืนเพื่อ
ครับ
อะไรชาติสังคมต่างๆเนี่ย แล้วมันกลับมาเป็นอย่างนี้โดยที่มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนหนึ่งคิดไหมคะว่าเป็นเพราะคนที่ทำธุรกิจเมื่อประสบความสำเร็จแล้วเขาเข้าสู่วงการการเมือง
ส่วนหนึ่ง
ก็เลยทำให้กลายเป็นนักธุรกิจการเมืองก็เลยทำให้
ส่วนหนึ่ง
อุดมการณ์มันก็หายไป
ส่วนหนึ่งและบางครั้งแม้แต่ทำธุรกิจอยู่
ค่ะ
ก็มีความสัมพันธ์กับการเมือง
กับนักการเมืองนั่นมันก็
<laughs> แล้วเป็นแบบนี้ทั่วโลก
ทั่วโลกค่ะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าที่ไหนมันก็เป็นแบบนี้
นะครับแล้วหลายอัน <laughs> เป็นแบบนี้หมดเลย
นายทุนนักธุรกิจคือนายทุน
ครับ
มันมีสองประเด็นก็คือนายทุน
ครับ
มาเล่นการเมือง
ครับ
กับนายทุนเป็นผู้ support นักการเมืองใช่
สนับสนุน ครับซึ่งหลายเรื่องมันเกี่ยวพันโยงกันเพราะฉะนั้นเราถึงต้องพยายามตั้งกฎระเบียบ
ค่ะ
แล้วหลายครั้งเนี่ยมันก็ต้องให้สังคมหลังๆผมนึงมาทำงานสื่อเยอะเพราะว่าจริงๆสังคมนะครับ
อืม ค่ะ
stakeholder เนี่ยเป็นคนดูแล
ค่ะ
นอกจากสมมุติว่าการเมืองเข้ามาแทรก
ค่ะ
แต่คุณอย่าลืมว่าเรามีสังคมอยู่เรามีลูกค้า
ค่ะ
นะครับเรามีคู่ค้า
ค่ะ
สังเกตว่าบริษัทที่มีเรื่องราวต่างๆที่ไม่ค่อยดีเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าจะหายไป
ค่ะ
เขาก็ล่วงเลย
เขาก็มาเปลี่ยน
นะครับ
แบรนด์ใหม่ไง
อ่า
แล้วไปเปลี่ยนหัวใหม่อันนี้ก็ drop ไปก็ปิดแล้วก็มาเปิด
ครับ
แบรนด์ใหม่ตัวใหม่คนก็ไม่รู้อีกอะเพราะว่าเปลี่ยนผู้ถือหุ้นเปลี่ยนจดทะเบียนนี่ก็คือ
ครับ ก็ วนไป
วงจรค่ะวงจรที่
ซึ่งเราก็จะต้องมีสำนักงานหลายอันที่ตรวจสอบกำกับดูแล
ค่ะ ค่ะ
ให้เรื่องเหล่านี้มีน้อยน้อยลงจริงๆถ้าเราดูตั้งแต่ปี
ค่ะ
2000 มาเรื่องเหล่านี้ในโลกน้อยลงมาก
ค่ะ
เพราะมีการกำกับดูแลเนี่ยหลายหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับมีมาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็มี ISO ดูมีกฎระเบียบต่างๆดีขึ้นแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันนะครับมันยังสำเร็จน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ น้อยมาก อีกเรื่องหนึ่งก็คือบริษัทหรือว่าธุรกิจที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะทำตามกฎเป๊ะเลยเพื่อจะให้ผ่านมาตรฐานทุกเรื่อง
ครับ ครับ
ทำนี้ทำ CSR มีระบบนี้ Good Governance อย่างนี้โชว์ผลงี้งั้นเพื่อพอเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วหลังจากเขาผ่านเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วมันทุกอย่างมันหายไปหรือมันเจือจางลงเป็นไหมคะ
ก็เป็นบ้างจริงๆหลายเรื่องต้องบอกว่าอยู่ที่ผู้ประกอบการและผู้นำองค์กร
ค่ะ ค่ะ
คือต้องบอกว่าในกลุ่มนะก็มีทั้งคนที่
ค่ะ
มีความคิดแบบเดิมๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่ตั้งใจจริง
ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเผื่อท่านสังเกตว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
บางทีเขาไม่อยากทำงานกับบริษัทต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เขามาทำบริษัทของตัวเองเป็นสตาร์ทอัพ
ค่ะ อืม
หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า social enterprise
ค่ะค่ะ
วิสาหกิจเพื่อสังคม
ค่ะ
คือเขาตั้งใจไว้เลยว่า business ของเขามี purpose ทางสังคมและสิ่งแวดล้อม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังไงแล้วตั้งใจเด็กรุ่นใหม่เป็นแบบนี้หมดเพราะฉะนั้นเขาก็จะสร้างบริษัทที่ดี
ค่ะ ค่ะ
และบริษัทที่ดีเหล่านี้บางทีก็ค่อยเป็น supply chain ของบริษัทใหญ่
อ๋อค่ะ
คือโลกมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหลายเรื่องครับต้องคุยกันเยอะๆต้องสื่อต้องช่วยกันดูไม่อย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันกลายจะเป็น green wash
อา
นะ การฟอกเขียว
ค่ะ
ดูดีเลยเล่าเรื่องดีๆแต่ไปดูไส้ในไม่ใช่
อาอา ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะมีความหวังกับคนรุ่นใหม่อย่างนี้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้ที่บอกว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ดีกลุ่มเด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเป็นสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีกลุ่มอย่างเงี้ยเกิดขึ้นใหม่แล้วก็เป็น
ครับ
คนที่เป็นความหวังของชาติเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วเราเชื่อว่าคนเหล่านี้จะเป็นความหวัง
ค่ะ
ของประเทศและของโลกนะครับคือถ้าดูเนี่ยเด็กรุ่นนี้เนี่ยเขาเกิดมาในยุคที่โลกไม่ยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขามีผลกระทบมากที่สุด
ค่ะ
อย่างคนรุ่นเราเนี่ยเราอยู่ในศตวรรษที่21ที่ สิ่งแวดล้อมเลวร้าย
ค่ะ
สังคมเศรษฐกิจเลวร้ายเราคงอยู่ไม่นานแต่เด็กรุ่นนี้อยู่นาน สังเกตว่าเด็กรุ่นแรกนะครับที่เกิดปีราวๆ 2000 แบตช์แรกเนี่ยเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มออกสู่ตลาดแรงงาน
ค่ะ
เด็กพวกนี้ค่อยๆเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ถ้าท่านสังเกตเนี่ยคนเจนเนี่ยเข้าไปในที่ทำงานก็ไม่ได้ง่ายเขาก็เข้าไปอันนี้ไม่เอาจะสังเกตว่า เวลาเขาอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ถือกระบอกน้ำเขาแยกขยะเขาทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมเชื่อว่าอีกไม่นานคนเหล่านี้จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบ
ค่ะ ค่ะ
ทนอีกสักหน่อยครับ
ค่ะ มีความหวัง
มีความหวัง
กับ ความยั่งยืนในธรรมาภิบาลองค์กรเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ธรรมาภิบาลองค์กรตอนนี้
ค่ะ
ถ้าท่านสังเกตหลายองค์กร ตอนนี้มันมีเรื่อง เรื่องที่ผิดปกติเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็อธรรมาภิบาลเนี่ยทำลายล้าง
ใช่ ค่ะ
เป็น <laughs> โดมิโนเลย
โดมิโนเลย เป็นโดมิโนเลย
ตั้งแต่ราชการ
กลายเป็นว่าแกะดำใครเป็นคนดีหรือทำอะไรถูกต้องเป็นแกะดำ
ตั้งแต่ ใช่
แล้วจะทำไง
ตอนนี้เราถึงมี
เพราะกลายเป็นว่าแกะขาวมันกลืนมันกลืน
เราเริ่มสะสางครับตอนนี้คือระบบต่างๆเริ่มสะสาง
ค่ะ ค่ะ
สาธารณชนเฝ้ามองมากขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องทำให้โปร่งใสมีมากขึ้นและตอนนี้ท่านสังเกตสื่อตามดูตลอดนะครับรายการหลายรายการเนี่ยพอขึ้นปุ๊บขยายผลขยายผลเจาะ
ค่ะ แต่ สื่อถูกซื้อก็เยอะไงคะ
ใช่ครับ
อันนี้ไง
ใช่ครับ
สื่อตามดูบางครั้งสื่อก็ไม่ได้เป็นกลางถูกไหม
ครับ
เราเนี่ยจบมาทางสื่อสารมวลชน
ครับ
เราถูกสอนมาว่าเป็นสื่อต้องเป็นกลางแต่ในวันนี้สื่อชี้นำเลยอะ
ครับ อืม
สื่อไม่ได้เป็นกลางนะคะหลายสื่อนี่จะเห็นชัดเจนเลยแล้วเขาก็บอกว่าเราเคยสัมภาษณ์เราเคยเอาคนที่ได้รางวัลสื่อสร้างสรรค์ดีเด่นมาสัมภาษณ์รายการเราเนี่ย
ครับ ครับ
เขากลับบอกว่าทำไมสื่อต้องเป็นกลางสื่อก็มีโอกาสที่จะเลือก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสื่อเลือกข้างที่เป็นความดี
ครับ
มันก็โอเคแต่ถ้าสื่อเลือกในสิ่งที่สื่อเห็นชอบหรือสื่อที่ได้รับการโน้มนำ
ครับ
เขาก็จะเป็นสื่อที่ชี้นำเลยนะคะ
ตอนนี้ก็เหมือนกันครับสื่อก็มีลูกค้า
ใช่
ตอนนี้คนประชาชนก็เลือกดู
ใช่
คือสื่อที่ไม่เป็นกลางถ้าท่านสังเกตเนี่ย
ค่ะค่ะ
ความนิยมจะร่วงลง
อ๋อค่ะ
เขาอาจจะยังคงมีฐานอยู่แต่คนส่วนใหญ่พอ
ค่ะ
สองสามทีเขารู้เขาไม่ดูอันนี้
อืมค่ะ
สังเกตไหมว่ามันก็เหมือนสินค้า
ค่ะ
ถ้าสินค้าไม่ดีนะครับไม่มีความรับผิดชอบสักพักก็ค่อยๆมันเป็นวงจร
สมัยก่อนเรายังมีเขาเรียกเซ็นเซอร์นะ
ครับ
แล้วก็มีบริษัทอะไรเอ้ยไม่ใช่มีหน่วยงานอะไรนะที่คอย
ครับ
กำกับดูแลเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
มันมีทั้งสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้มีสื่อเมื่อก่อนสื่อจะต้อง
เออ ใช่
หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ต้องมีกฎระเบียบดู
ใช่อ่าฮะ ใช่
เดี๋ยวนี้สื่อใครๆก็เป็นสื่อ
อ่าค่ะ
สังเกตไหมครับว่าบางทีเพื่อนเราหลายคนก็
อ่า
เป็นสื่อนะ
ทำผลิต TikTok เองมียอดวิวเป็นล้านอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะ
ครับ
lead อะไรก็ได้
ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะถูกจัดระเบียบไปเรื่อย
ตอนนี้เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพอจะดูว่าเฟซบุ๊กมีใครเข้ามาก็มีแต่เรื่องของเจ๊หง เจ๊หงเข้ามาซึ่งเราไม่ต้องการดูซะหน่อยแต่เจ๊หงเข้ามามีทุกเวอร์ชั่นเลย
ๆครับ
ทุกหนุ่มเลยอย่างเงี้ยแล้วยังทำไง
ครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดครับโลกเปลี่ยนแล้วตอนนี้เปลี่ยนเร็วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องราวเรื่องความยั่งยืนถึงสำคัญมากเพราะว่าหลายเรื่องมันเปลี่ยนแล้วเราต้องรักษาสมดุล
ค่ะ
และในสังคมเราต้องการคนที่ดีหรือองค์กรที่ดีเนี่ยให้ยังคงมีอยู่ และมีอิทธิพลกับกลุ่ม industry นั้นๆด้วย
ค่ะ
เนี่ยครับคือนักความยั่งยืนจะพยายามทำเรื่องพวกนี้อยู่
แต่คนที่ดีคนที่ จะมีอุดมการณ์ก็ไม่ได้มี power ไง
ครับ
ไม่มี power ไม่มีพลังแล้วก็ไม่มีเงิน
ครับ
ไม่มีอำนาจ
ก็หลายคนตอนนี้เราถึงพยายามทำ network ของกลุ่มคนเล็กคนน้อย
ค่ะ
ให้เขามีเสียงในสังคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสื่อหลายสื่อก็พยายามเป็นสื่อสาธารณะ
ค่ะ
ที่เอาเสียงเล็กๆน้อยๆในสังคมเนี่ย
ค่ะ
มาถ่วงนะครับอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าสื่อตอนนี้ก็อย่างที่บอกมันอย่างที่ท่านบอกว่าสื่อที่สามารถ
ค่ะ
ไปทาง commercial ได้
ค่ะ
นะครับสื่อที่เป็นกลาง
ค่ะ
ตอนนี้มันเทาๆหมด
เข้าหมดเลย
<laughs> เกือบทุกวงการ
สรุปพอคุณสุกิจทำความยั่งยืนมา 30-40 ปีเนี่ย
ครับ
พี่กำลังมองว่า
อือฮึ
กลายเป็นว่ามีกลุ่มโกงยั่งยืนใช่ไหม
ใช่
กลุ่ม ไม่ยุติธรรมอย่างยั่งยืน
ครับ
กลุ่ม รวยยั่งยืนกลุ่มคน อะไรคะอาชญากร หรือว่านัก อะไรทั้งหลายที่ยั่งยืนโดยที่พูดถึงสีเทาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เราจะรณรงค์ไงให้ความยั่งยืนมันไม่ไปอยู่ในกลุ่มที่มันเป็นสีเทา กลายเป็นความยั่งยืนเริ่มไปอยู่ในกลุ่มสีเทาไงสีเทายั่งยืน
เยอะเยอะเลยครับเยอะเลยครับ
สีเทายั่งยืนแล้วเราจะไปหาสีขาวที่ไหนได้วันนี้
เราถึงบอกว่าอย่างแรกเนี่ย สื่อมวลชนอาจจะเป็นกระบอกเสียง
ค่ะ ค่ะ
หลังๆผมถึงพยายามทำงานกับน้องรุ่นใหม่ที่เป็นสื่อมวลชน
ค่ะ
นะครับว่าเราต้องเป็นเสียงของประชาชนแล้วหลายเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่กระแสโลกคือเราไม่ได้อยู่ในประเทศเราอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่
บางทีเราไปในโลกเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้มัน worldwide มากใช่ค่ะ
เราก็จะเห็น ใช่ไหมการเชื่อมโยงแล้วไม่ใช่ เฉพาะพวกเรานักยั่งยืนในเมืองไทยทำเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อนๆในโลกพยายามและอย่างที่บอกเวลาเรา
ค่ะ
ต่อสู้กับอิทธิพล
เออใช่ใช่
เงินตรา
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ง่ายเลย
ใช่
ไม่ได้ง่ายอย่างยิ่งครับ
แล้วเราจะหาพวก จากกลุ่มไหนคะเราเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าเอาถ้ากลุ่มวัดก็ไม่ได้แล้วว่าตอนนี้ใช่ไหมแล้วจะเอากลุ่มไหนคะกลุ่มอะไรอ่ะผู้คนเกษียณแล้วเหรอ
ก็จริงๆกลุ่มที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่เราพยายามทำงานด้วยเยอะคือกลุ่มมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
กลุ่มสถานศึกษา
ค่ะ
เราต้องการให้เขาสอน
ค่ะ
คนรุ่นใหม่ให้เข้าใจเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในสถานศึกษา
ค่ะ
อันนี้ครับจะเป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างที่บอกก็ในสถานศึกษาก็
อ๋อ
มีทั้ง
ใช่
สีเทาสีขาวสี
โอ้ใช่แล้วยิ่งถ้าคนที่เป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามาว่าเยอะก็เป็นคนที่มีความประหลาดเนี่ย
ก็ ครับ
จะผลิต ประหลาดมาเลยอ่ะเยอะเลยเนี่ย
ก็อย่างที่บอกตอนนี้ทุกวงการเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นความยั่งยืนถึงสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ในมหาวิทยาลัยก็มี รองอธิการบดีด้านความยั่งยืน
ค่ะ
ของทุกมหาลัยเลยกำลังจะดูเรื่องพวกนี้
ซึ่งเป๋
<laughs> ก็พยายามอยู่
<laughs>
คือหลายเรื่องเราเห็นว่ามันไม่ค่อยยั่งยืน
ค่ะ
เราถึงต้องมีคนเหล่านี้พยายามต่อสู้
ค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้ครับไม่ง่ายครับ
ค่ะ ท่าน ผู้ชมคะคุยกับคุณสุกิจเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะดิฉันเห็นใจมากเลยสำหรับคนที่ทำงานด้านนี้นะคะท่านบอกว่าทำมา 30-40 ปี แต่วันนี้ ถามว่าความสำเร็จเนี่ยมันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ยากมากเลยค่ะบอกว่าตอนนี้กำลังฝากความหวังให้กับ นักศึกษามหาวิทยาลัยคือระดับอุดมศึกษาอย่างน้อยมีวิจารณญาณเริ่มคิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ ต้องย้อนกลับมาดูว่าเด็กรุ่นใหม่สนใจสังคม
อืม
สนใจสิ่งแวดล้อมสนใจเรื่องรอบตัวแค่ไหนเพราะทุกคนน่ะมุ่งอยู่กับมือถือโซเชียลเรื่องของตัวแล้วคิดแค่ตัวเองกับวันต่อวันของตัวเองเขาไม่สนใจใครเลยไม่สนใจโลกด้วยซ้ำบางทีเขาเดินดูมือถือหรืออะไรอยู่อะใครอะไรอยู่ข้างรอบกายเขาก็จะไม่สนใจแล้วมันจะเป็นความยั่งยืนที่เราจะฝากความหวังกับกลุ่มนี้ได้ยังไง ลองฝากความคิดนี้ดูสิคะว่า
ครับ
เราจะฝ่าตรงนี้ไปได้ยังไง
แต่ว่าถ้าเราคลุกกับคนรุ่นใหม่จริงเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นคนเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เขาก็เรียกร้องในสิ่งที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วคนหลายคนเนี่ยเขาก็ใช้เรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG เนี่ยเป็นตัวตั้งแต่เขาไม่ได้สนใจทุกเรื่องต้องเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่บางคนสนใจสิ่งแวดล้อมเขาจะสนใจมากเลย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
สนใจเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยเขาก็ทุ่มเทเต็มที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ
นะครับพวกนี้เขาจะมาแต่ว่าต้องหาคนที่คอยช่วย
ค่ะ2 นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากเลยท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเราเอาแบบประโยคเด็ด
นะครับ
วลีเด็ดเลยเชิญค่ะ
ก็ที่ฝากความหวังไว้ตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เรากลับไปเนี่ยทุกครั้งที่มีความเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ช่วยเหลือเราโดยตลอดนะครับแล้วเริ่มไม่ต้องเริ่มที่ไหนเริ่มจากตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเริ่มจากคนในครอบครัว
ค่ะ
เริ่มจากสังคมใกล้ๆนะครับทำอะไรเนี่ยก็เพื่อประโยชน์สุข
ค่ะ
ของส่วนรวมหลายครั้งเราคงต้องสละความสุขส่วนตัวลงในยุคแบบนี้เพื่อให้ส่วนรวมไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากที่บ้านครับเริ่มจากตัวเราเอง
ค่ะ ท่านผู้ชมคะก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยนะคะดิฉันก็คิดมาตลอดแล้วก็คิดถึงในหลวงรัชกาลที่9มากมายว่าบ้านเมืองเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะบ้านเมืองเราเกิดเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆติดต่อกันในหลายภาคส่วนได้อย่างไรถ้าในหลวงรัชกาลที่9ท่าน ยังทรง พระชนชีพอยู่เนี่ยนะคะทุกคนก็คงจะได้ฟังแนวคิดหรือว่าได้มีทางออกที่มาแก้ปัญหาต่างๆได้แต่ยังไงก็ตามค่ะ แนวพระราชดำริที่ผ่านมาคำสอนของพระองค์ท่านยังคงใช้ได้เสมอแล้วก็ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นต่อเมื่อทุกคนค่ะร่วมกันคิดดีๆก่อนทำดีๆก่อนไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่นหรอกค่ะเพราะต่างคนแก้ไม่ได้หรอกต้องแก้ที่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเราเป็นกำลังใจให้คุณสุกิจนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมว่า ลุ้นใครจะเป็นแขกรับเชิญของเราและจะมาพูดคุยเรื่องอะไรรายการนี้ จะเป็นสื่อกลางนำเสนอเรื่องดีๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ